สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ในรายการ DREAM MEE นะคะ วันนี้เรามีกิจกรรม rov อัปเดตใหม่กันมาอีกแล้วนะคะ ก็จะเป็นกิจกรรมนะคะล็อกอินสะสม สิบ วันนะคะ ก็จะได้เป็นอิโมจิคิวปิดเนี่ยนะคะถาวรไปเลย ซึ่งล็อกอินวันที่ หนึ่ง นะคะ ก็จะได้ไป หนึ่งสี่สอง เพชรก็จะเป็นวันที่ สิบสี่ เดือน สอง นะคะ คือเป็นต้อนรับวาเลนไทน์นะคะ ตั้งแต่วันที่สิบสาม นะคะ จนถึงวันที่ ยี่สิบแปด เดือน สอง กันเลยนะคะ ก็ล็อกอินได้ทุกคนกันแน่นอนนะคะ กับกิจกรรมสายฟรีกันวันนี้นะคะอ่าแล้วก็คือไฮไลท์ประเด็นสำคัญคือเราอยู่ที่ วงแหวนเวทจอมเวทนะคะ ราคา สามสิบ คูปองสามารถสะสมนะคะคาถาวิเศษเนี่ย เพื่อแลกรางวัลในร้านค้าด้วยมาพร้อมสกินสุดพิเศษนะคะ ตั้งแต่ สิบสามถึงสิบเก้า ซึ่งเราจะ เอ่อขอบอกก่อนนะคะว่าวงแหวนเวทเนี่ยคือจะคำนวณแบบมารีวิวสุ่มนะคะ ไม่ได้คำนวณราคาอะไรไว้ให้นะคะ เพราะว่า เออมันเป็นรีวิวสุ่มไง คือเป็นวงแหวนเวทที่มารีวิวสุ่มเฉยๆนะคะ ไม่แนะนำให้สุ่มนะทุกคน เพราะว่าเดี๋ยววันที่ สิบสี่ สิบสี่ เดือน สองเนี่ยนะคะ จะมี สกินเหมือนจะเป็นสกินเวฟนะคะ เข้ามาใน rov ประมาณ ห้า ตัวเลยดูจาก spoil ที่แฟนเพจนะคะอ่ะ เรามาวงแหวนเวทจอมเวทกันเลยดีกว่าเพียง สามสิบ คูปอง โกลเด้นเติมเกม ร้านเติมเกมชั้นนำร้านเติมเกมชั้นนำราคาสุดประหยัดที่มีผู้ใช้บริการหลักหมื่นคน ให้บริการเติมเกมตลอดเวลาทั้งวันทั้งคืน ด้วยสโลแกนเติมได้เติมดีเติมไม่มีอั้นเติม rov เพียงใช้ Open ไอ ดี อยากเติมเกมแบบถูกคุ้มต้องแอดไลน์ Golden เติมเกมและอย่าลืมติดตามเพจ Golden เติมเกมจะได้ไม่พลาดข่าวสารโปรโดนใจ อยากเติมแบบไหนก็ทักมาได้เลย รับรองคุ้มทุกเกมถูกจนไม่อยากกลับไปเติมเองอีก ช้าก่อนน้องๆ ก่อนที่จะไปดูคลิปนะคะ เรามีร้านขายรหัสเกม rov มาแนะนำนะคะ ชื่อเพจแอดมินต้น ที วี เจ็ด เพจนี้นะคะ มีผู้ติดตามมากถึง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น คน มีบริการรับซื้อขายรหัสเกม rov ปลอดภัยไม่มีโกงนะคะสำหรับใครที่มองหา ไอ ดี คุ้มๆ พร้อมเล่นนะคะ rune ครบ rank คอน skin rare สวยๆนะคะ ราคา ไอ ดี เริ่มต้นเพียงแค่ สามสิบ บาท เราแนะนำเพจนี้เลยนะคะ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์เพจไว้ให้ที่ใต้คลิปนะคะ พร้อมแล้วก็ไปรับฟังแล้วก็รับชมคลิปกันได้เลย มานะคะ กดตรงร้านค้านะคะ เดี๋ยวเราอาจจะรวมราคาให้ก็ได้ เดี๋ยวเราจะพูดราคาไปนะคะ แต่เราจะไม่ได้ขึ้นราคาบนจอ มันไม่ได้เป็นกิจกรรมแบบสุ่มจ๋าๆนะคะ มันเป็นกิจกรรมแบบผสมกันนะ เราก็เลยแบบ เออ ไม่ได้มาอะไรขนาดนี้นะคะ อืม ตัวแรกนะคะก็จะเป็นสกินตัว Ignet นะคะ เป็นสกิน limited สีส้ม อ่า ประมาณนี้เลย เอ้ย ตัวที่สองนะคะจะเป็นสกินตัวซานต้า เป็นสกินที่สวยมากทุกคน เขาเรียกว่าอะไร ซานต้าม่วงปะ เออ จะมีสกินระดับ limited สีส้มนะคะ ต่อไปเป็นตัว ดาซี่นะคะ นี่นะทุกคน เป็นสีม่วงเหมือนกันออก feel จักรวาล limited ส้มนะคะทุกคนนี่ ต่อไปเป็นตัวแอดเนสนะคะ อันนี้ก็ limited ส้มนะ อวกาศเหมือนกัน จอมเวท อันนี้ก็เป็นตัวอีชานะคะ เป็น skin ระดับ เอ้ย วาเลนไทน์เลยอะเป็น skin ที่น่ารักมากนะคะ หวานๆสำหรับผู้หญิงที่เล่นอีชานะคะ แต่เราไม่ได้เล่นไง แล้วก็คาถาวิเศษนะคะ จะมี ยี่สิบ ชิ้น ห้า ชิ้น สาม ชิ้น สอง ชิ้น แล้วก็ หนึ่ง ชิ้นนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูเปอร์เซ็นต์ที่ออกนะ สกินถาวร ศูนย์จุดสี่ห้า คาถาวิเศษนะคะ เจ็ดจุดห้าศูนย์ เอ้ย เจ็ดจุดสองจุดห้าศูนย์ เอโมจิ อีโมจิ เอ้ย เอฟเฟกต์ที่สอนรู้นะคะ ยี่สิบเจ็ดจุดศูนย์ห้า อ่ะ เรามาดูกันดีกว่าต้องใช้นะคะ ขั้นต่ำคือ สิบสาม สูงสุดคือ ยี่สิบสาม นะทุกคน เราคิดว่าน่าจะประมาณ เออ เดี๋ยวประมาณให้ฟังนะคะ <laughs> คือเราอะทำการสุ่มวงแหวนเวทจนมันแบบ จนมันไม่มีอะไรให้น่าตื่นเต้นแล้วอะทุกคน แล้วมันก็แบบ skin เดิมๆกลับมาอะไรเงี้ย เป็น skin ที่ไม่ค่อยเล่นอะไรประมาณนี้นะคะ ตอนนี้มีคัมภีร์ขั้นสูงอยู่ทั้งหมด สามสิบหก คัมภีร์นะคะ ซึ่งเราจะไม่ทำการสุ่มมากค่ะ เราจะสุ่มแค่ครั้งเดียวนะคะทุกคน อ่ะ ก็สุ่มไปแล้วก็จะหมุนว่า R O V E E เออ มั่วละ มาเขียนยันแบบมั่วๆไปนะคะ เราจะได้เป็น ปึ๊บ เราก็จะได้เป็น ก็จะได้เป็น เฮ้ย ได้คาถามาหนึ่งอันนะคะ เดี๋ยวเราลองคำนวณแบบเล่นๆนะคะว่าการสุ่มหนึ่งครั้งเนี่ยต้องใช้ สามสิบ คูปองใช่ไหมล่ะ ก็เอา เอ่อ สามสิบ คูปองก็จะได้หนึ่งครั้งนะคะ มาคูณกับจำนวนไม้คาถาเราก็จะได้ทั้งหมด สามร้อยเก้าสิบ คูปองนะคะ อันนี้คือขั้นต่ำที่ได้ skin ก็ตีไปเลยนะคะ ประมาณ สี่ร้อย คูปอง ซึ่ง skin ตัว อีกเนสอะไรเงี้ย มันก็จะราคา สี่ห้าร้อย อะไรประมาณนี้อยู่แล้วนะคะ ตาม rate นะทุกคน คือไม่แนะนำให้สุ่มนะคะ เออ คือไม่ได้มาโจมตีอะไรนะทุกคน เราอยากให้สุ่มกิจกรรมที่มันคุ้มจริงๆนะคะ อันนี้ก็ล็อกอินไปเมื่อกี้แล้วนะคะ กิจกรรมเลือดกรุ๊ปบี ต้องมีอะไรผิดพลาดตรงไหนนะคะ ไม่เข้าใจเลยสักครั้งนะคะ ก็เดี๋ยวรอกิจกรรมมันเข้านะคะ วันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์นี้นะคะ อ่า คลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะ ใครชอบช่วยกันกดแชร์กดไลค์กดติดตามกดเปิดกระดิ่งนะคะ เสียงก็อาจจะแปลกๆแหบๆไปนิดนึงนะ ก็ขออภัยด้วยนะคะ พักผ่อนน้อยก็ไม่ค่อยสบายเท่าไหร่นะคะทุกคน สำหรับใครที่อยากเล่นเกมนะคะ สามารถดูรายละเอียดที่ใต้ description เลย คลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะคะ อ่า ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ